เดี๋ยวนี้ไลฟ์ที่จีนเขาฮิตไลฟ์กันแบบนี้แล้วนะครับ เนี่ยคือเอาวิดีโอมาใส่ background นะครับ แล้วเอาตัวบุคคลใส่เป็น green screen นะ แล้วก็นั่งพูดอธิบายสินค้านะครับ ว่าแบบทำอะไรได้บ้าง เออ เข้าท่านะ นี่คนนี้ก็เหมือนกันนะครับ ขายอะไรเนี่ย ไม้ตียุง เอาอันนี้อีกคนนึงนะครับ ถาดเก็บผักเก็บผลไม้เนาะ เอาวิดีโอมาทำเป็น background นะครับ แล้วก็บุคคลเนี่ยใส่เป็น green screen ไลฟ์นี่ก็มีนะครับ ผู้ชายขายอะไรอะสร้อยคอหรือว่าตุ้มหูผู้หญิง นี่คนนี้ก็ถุงเท้านะครับ ไม่รู้ว่าเขาใช้ไลฟ์วนกันหรือเปล่านะ แต่ว่าผมเข้ามาส่องดูแล้วแบบทำวิธีการนี้กันโคตรเยอะเลย ใครที่เป็นสายไลฟ์นะครับ ผมแนะนำเลยให้เข้ามาดูของคนจีนนะ แบบเขาไลฟ์กันเก่งมากนะครับ พูดกันโคตรเร็วนะครับ แล้วก็การจัดฉากในการไลฟ์เนี่ยเก่งมากๆเลย ดูดิ โอ้โห ปังนะครับ